สวัสดีครับ ผมอาจารย์วรวิทย์ ศุภวิมุติ จากศูนย์ AiroTEC มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมีสาระดีๆนะเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศนะครับที่นำมาใช้ในการติดตามสถานการณ์ปัญหาไฟป่าและหมอกควันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือ และก็ในพื้นที่ประเทศไทยนะครับ ทุกท่านคงคุ้นเคยนะกับการ นำข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจวัดฝุ่นละอองเนี่ยในในระดับพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นจากระบบ Ground Based Station นะครับซึ่งข้อมูลหลักเนี่ยก็จะได้มาจากกรมควบคุมมลพิษนะครับ โดยเฉพาะจากแอปพลิเคชัน Air for Thai นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ องค์กรนะครับที่มีการติดตั้ง low cost sensor นะครับนำมาใช้ในการติดตั้งตามโรงเรียนนะครับตามสถานที่ราชการนะครับตามองค์กรต่าง ๆ เป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะ ในกรณีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็มีการติดตั้งระบบ Adidas อยู่ในหลาย ๆ พื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีการ ติดตั้งสถานีตรวจวัดในภาคพื้นดินเอาไว้นะครับ เนื่องจากการขาดแคลน ในเรื่องของกระแสไฟฟ้านะครับการไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต จึงทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่สามารถจะทราบ สถานการณ์ในพื้นที่ของตัวเองได้นะครับ ดังนั้นข้อมูลที่นำมา ช่วยนะครับแล้วก็เข้ามาเติมเต็มในพื้นที่ก็คือข้อมูลที่ได้จากการสำรวจจากระยะไกล หรือที่เราเรียกว่า Remote Sensing ครับ ข้อมูลจาก Remote Sensing หลักจะได้มาจากข้อมูลจากดาวเทียมนะครับ ซึ่งข้อมูลจากดาวเทียมเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการติดตามสภาพปัญหาในระดับพื้นที่ขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นในระดับทวีปนะครับ ในระดับภูมิภาค ในระดับประเทศนะครับจึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประเมินสถานการณ์ในภาพรวมได้เป็นอย่างดีนะครับดาวเทียมมีหลาย ๆ ระบบนะครับ มีจากหลาย ๆ ประเทศด้วยกันนะครับ ดาวเทียมตัวอย่างตัวแรกก็คือดาวเทียมในระบบ Sentinel ห้า พี นะครับจากสหภาพยุโรปนะครับ ตัวต่อมาก็คือดาวเทียมฮิมาวารินะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะนำเสนอก็คือดาวเทียม GeoComsat สอง บี นะครับของประเทศเกาหลีนะครับ ซึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเราเองเนี่ยก็ได้มีเครือข่ายจากดาวเทียมในกลุ่มนี้เช่นเดียวกันนะครับตัวอย่างของดาวเทียม GeoComsat นะครับก็จะสามารถที่จะรายงานข้อมูลฝุ่นละออง หรือที่เราเรียกว่าค่า เอ โอ ดี นะครับ Aerosol Optical Depth ได้นะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับยังสามารถที่จะรายงาน ค่ามลพิษทางอากาศหลาย ๆ ตัว ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับก๊าซโอโซนต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ดังนั้นทุกท่านคงเห็นนะว่าข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเนี่ยสามารถนำมาบูรณาการกันได้นะครับ สุดท้ายนะครับข้อมูลที่มีการนำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย แล้วก็นำมาใช้ในการจัดการปัญหาไฟป่าและหมอกควันในภาคเหนือ และก็ประเทศไทยก็คือข้อมูลจุดความร้อนครับ ข้อมูลจุดความร้อนเนี่ยได้มาจากดาวเทียมหลาย ๆ ระบบนะครับ ตัวอย่างแรกก็คือข้อมูลจุดความร้อนจากดาวเทียมในระบบ โมดิส นะครับ ตัวที่ สอง ก็คือดาวเทียมในระบบ วี ไอ ไอ อาร์ เอส นะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทราบตำแหน่งของการเกิดไฟป่า รวมทั้งการเกิดการเผาไหม้ในพื้นที่เกษตรกรรมได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ได้จาก Ground Base Station ข้อมูลจากดาวเทียม และข้อมูลจุดความร้อนเนี่ยก็สามารถนำมาบูรณาการร่วมกันนะครับนำมาใช้ในการประเมินสถานการณ์ แล้วก็นำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่ ในระดับชุมชน ในระดับท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีนะครับ หากทุกท่านมีความสนใจนะครับข้อมูลสาระต่างๆนะครับสามารถที่จะเข้ามาศึกษานะครับในเว็บไซต์ของศูนย์ AiroTEC นะครับหรือใน Facebook ของศูนย์ AiroTEC ของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของผมก็มีข้อมูลที่จะมานำเสนอในเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ